มาแววมาแวว จากมะขวิดหวานแล้วเหรอ จากมะขวิดหวานแล้วเสีย <laughs> ปลานิ่นครับพี่น้องปลานิ่นปลานิ่นตัวงามเลย นี่ ปลานิ่นไส้นึ่งไส้นึ่ง <laughs> นี่ ปลานิ่นนะครับงามๆเลยนะครับ ไซส์กำลังหน้านึ่งเลย อันย่ำยังเหรอย่ำปลาไหล ย่ำปลาไหลดอย ผมสำเร็จครับพี่น้องครับ ผมตามมา4 มือนะครับเนาะ โอ้ย ว่าจะได้ครับตัวนี้ อ้าวดีนี่ โอเคครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่างห้วยเมี่ยงนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องลงหน้าดินกันนะครับในทริปนี้นะครับเนาะ ระดับน้ำลงหลายครับพี่น้องครับลงเป็นว่าพุ่นละ นะครับเนาะ ฝนก็บ่ค่อยตกนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาติดตามรับชมกันเบิ่งว่าทริปนี้นะหาผลงานมาฝากพี่น้องได้หลายปานใด นะครับเนาะในการลงเหยื่อหน้าดินนะครับจะอยู่สัก2 วัน 2 คืน อาจจะไปถึง2 วันนะครับ อาจจะคืนนี้นะตอนนี้มาตอนแรกละนะครับ6 โมงเย็น นะครับอยู่คืนนี้มื้ออื่นมื้อนึงแล้วก็นอนอีกคืนนึงนะครับแล้วก็ออกตอนเช้าของอีก วันถัดไป นะครับนะโอเค ขนของเรียบร้อย <laughs> ลงเรือน้อยลำบักใหญ่ <laughs> ของหลายครับพี่น้องครับอ่ะโอเค เดี๋ยวขามไปอยู่ฝากพุ่นนะครับ ตีเข้าต่อนะครับ ไปลุย ลุยดงต่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะลง ของเรียบร้อยนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรจนมืดจนค่ำแล้วนะครับเนาะ โอเค มาดูในส่วนของเหยื่อนะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อมะขวิดหวาน นะครับ แต่ผมจะไม่ผสมในถังเลยทีเดียว ผมจะค่อยๆผสม นะครับเนาะ8หลังนี่ผมก็เอา ประมาณ เทือละกำมือครับเนี่ยครับเทือละกำมือแบ่งใส่นะครับเนาะอาจจะใส่เลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็ตะขอท้ายก็จะเกี่ยวด้วยเนี่ยครับไส้ไก่รอกลั่นนะครับเนาะ นะฮะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นใช้ตะขอเบอร์5นะครับ เบอร์5กามาซองสีชมพู นะครับ เพราะว่าป่าอยู่นี่มันกินค่อนข้างที่จะระแวง แหน่จักหน่อยนะครับ เอาเบอร์5ไว้ก่อน นะครับ แต่ว่าทุกที่นี่ทำมันกินบระแวงผมใส่เบอร์8เบอร์9นะครับ แต่คงจะบ่ ปานนั้นนะครับเนาะ อ่ะ เนื้อมะขวิด หัวเชื้อมะขวิดหวานหอมนะครับนี่ หอมหอมครับพี่น้องครับ ใช้ทีละกำมือ พอแล้ว นะครับส่วนลำนี่ผมผสมขนมปังด้วยนะครับขนมปัง สูตรต่างๆก็ได้นะครับแต่ของผมผสมไอ้ขนมปังฟาร์มเฮาส์ธรรมดา นะครับ แล้วก็หัวอาหารปลากินพืชนะครับเป็น9951ก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับแต่แค่ขอเป็น หัวอาหารปลากินพืชนะครับแล้วก็ลำอ่อน นะครับปกติแค่นี้พอ นะครับนอกจากนั้นผสมอะไรได้หมดนะครับแต่ผมผสมแค่นี้นะครับเนาะนะครับ ยียียีหน่อยนะครับ ให้มันแตกแตกหน่อยแล้วก็ผสมน้ำนะครับ แค่นี้นะครับผสมน้ำเข้าไปพอปั้นได้ก็โอเคละนะครับ ถ้าใครชอบนิ่มก็ผสมน้ำเยอะๆหน่อย นะครับถ้าใครชอบผงๆก็ผสมน้ำนิดเดียว พอปั้นได้ก็ตีได้เลย นะครับเนาะ โอเคมีแค่นี้นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับไส้ไก่รอกลั่นนี่ นะตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเอานะครับพอให้มัน ได้พอดีกับ เอาง่ายๆคือใช้แทนเม็ดโฟมนั่นแหละครับ ใช้แทนเม็ดโฟมนะครับเนาะ ใช้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้ก็พอนะครับนี่ ประมาณนี้ก็พอ นะครับเบอร์5นิดเดียวนะครับตัดเลยตรงนี้นะเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวผสมเหยื่อแล้วก็ตัดไส้ไก่นะครับตีเหยื่อลงไปนะครับเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวข้ามไปหาน้าแก้วกันครับน้าแก้วอยู่ฝั่งพุ่นนะครับเนาะ อยู่คนละฝั่งครับตีเบ็ดเข้าหากันครับ เดี๋ยวไป กินหยังเกาะเขาเจ้าเอิ้น ย่ำปลาไหลครับย่ำปลาไหลโคก โอเคครับพี่น้องครับมา หอดนะครับ
ก่อน
อันนี้ของเซียวผมนะครับเนาะ
60น่ะ เส้นดำมันมีสัก
ปุ่นนะเสียงดังอยู่ปุ่นนะ
เส้นเลยน่ะในบนหัวน่ะ
ปุ่นนะ เบิ้งส่งสี ถือเป็นลายแป้งอยู่ ดังได้เซียว
ว่า
เอ้ย
ส่งสีปลาเมา
นี่เซียวพุ่มนี่เซียวพุ่ม เฮ้ยบ่ได้พอกันจักปีแล้วนี่ ฮะ
โอ้
เอาเป็น10 ปีแล้วก็ฮะนี่นักแก้วมาพอกันแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พระ
สวัสดีครับผมนี่
เอกช่อง Roklankhankong
ต้มปลาต้มปลา
เฮ็ดหยังกินเนี่ย
ต้มปลา
ต้มปลาเฮ้อนั่นย่ำปลาไหลโคก
ยำปลาไหลยำปลาไหล
แต่ผมดูเปิดผมดูผมดู
ฮะ
เปิดผมดูปลาไหลโคกอ่ะ เฮ้ยนี่บ่ โอ้ปลาไหลโคกปลาไหลโคก
โอ้ ยำปลาไหล
เอากินกันไปยาแก้แอวนั่งเป็นหมู่กันไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวท่านจังไดกับปลากินกับคงจะได้ถ่ายทำให้ได้รับชมนะครับเนาะท่านบ่กินกับพวกผมก็นั่งแก้แอวกันไปตรงนี้นะครับเนาะพี่น้องครับ ม้วนๆกันไปนะครับเนาะบรรยากาศย่ำมาขึ้นที่ตกปลานะครับ เนาะ มา นั่ง
ป้าหมูเกา
นั่งน้ำไหลไหลน้ำกัน
ประมาณนั้นละ
อันนี้ลักษณะเต็มคาราเบลแล้วนี่เนาะเซียว
วันยัง พี่วันนี้บะหมี่อย่างก็บะหมี่ไอ้อีแค่อีแค่
ฮะ โอ้อีแค่ให้เขาไปแล้วอีแค่
มื้อนี้บะหมี่อีแค่มื้อนี้มาอ่างบ่ได้มีอีแค่เลยน้ำพุงนี่มีอีแค่นะครับเด้อ
ระวังเด้อผู้ใดไปตกปลา
ระวังเด้อลูกหลานนะครับเด้อ
เนาะอ่ะ โอเคไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ โอ้ยเสื้อถือบ่ได้ครับกรมอุตุนี่ กรมขี้จุนะครับ บอกว่าบ่มีฝนว่าซั่นโอ้ยหาแดกดาก ฝนตกลงมาล่ำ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  อย่าไปเสือเด้อพี่น้องเด้อกรมอุตุนี่ เชื่อถือบ่ได้อีก <laughs> เอ้า ฝนลงอย่างหนักครับตอนนี้ นะครับเป็นเวลาประมาณเกือบตี 1แล้วนะครับเนาะ ฝนได้ โปรยปลายลงมาอย่างหนักหน่วงครับตอนนี้ ดีครับมันบ่ล่มครับมันตกดีๆครับคันล่มบุ่มบ่มบุ่มบ่มเนี่ยว่าก็อยู่บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคครับยังได้ก็ค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ ปลากินบ่กินก็ คือสิบ่กินนะครับพี่น้องครับฝนตกแบบนี้นะครับยากอยู่นะครับเนาะ นะ บักลัก นอน งานเขางานเขา
นี่เอานี่ชั่วก่อน
เออ
เข้าเลยกับเข้าเลยอ่ะดีนะดูผม
เออ
สัญญาณจะได้
โอ้
ลูก
โอ้ สัญญาณมาดังนี่
เดี๋ยวมาดังเจ๊เฮียก่อนเจ๊เฮียพูดเอา เจ๊ก็ไกลครับวะลูกพูด
โอ้มันไปปุ่น
กับไปปุ่นนั่น ถามว่าเอาเฮียก่อน ลูก
ปลายังอัน
ปลาบ้าก่อน งานเขา เต้าหมาหมูเรียวเลย
โอ้ยเจ้าเหยได้ลงแต่
จะได้กันเอาเฮียลงหรือว่าจับลงไปด้วยเหรอ เดี๋ยวไม่ต้องไปกันเลยเดี๋ยวก่อนเอา
มาละมาละมาละ
มาละ เออ เสีย เออค่อยๆพี่ค่อยๆงานยังอยู่ประมาณ
เอ้าพี่น้องเอ้ย ตาพี่บ้า นะ งามอยู่ครับตัวนี้ โอ้โหมันตะเพียนครับพี่น้องครับ ถ้ามันมีนักแก้วนี่ก็คือจะ สายเอ็นก็คือจะพันกันหมดแล้วนะครับเนาะเอาประมาณครับพี่น้องครับตะเพียนในรอบ ก่อนจะแจ้งนะครับก่อนจะสว่าง <laughs> บ่ยอมกัดเลยครับพี่น้องครับคอกนี่ผมตามมาแต่โดนแล้วครับ บ่ยอมกัดเลยนะครับนะ สงสัยมันหลาบแล้วครับ ตามมาได้3 มื้อแล้ว บอกกัดเลยมือนี่ เพิ่นจิบไปเห็นปากเลยครับพี่น้อง แต่บ่ยอมกัดนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สรุปอรุณสวัสดิ์นะครับเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไล่ลูกคอกเลย เพราะว่ามันมากวนอยู่หน้าเบ็ดเลยนะครับเนาะ ไล่จั่งใดก็บ่กัดครับ ตีจั่งใดก็บ่กัดนะครับเนาะ สงสัยบ่ค่อยดุละนะครับ มันหลาบ เพราะว่ามันถืกตะขอไปเทื่อนึงนะครับ แต่มื้อนั้นผมมา มันก็ไล่อยู่เด้อครับ ไล่ไล่ไล่มา แต่ไม่กัด แต่วันนี้ไม่ไล่เลย อ่ะ เดี๋ยวปล่อยมันก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีโอกาสจั่งล่ามันใหม่นะครับเนาะ ไป เดี๋ยวยังไงก็ไปเฝ้าเบ็ดกันต่อ ลงหน้าดินกันต่อครับ มาแวว มาแวว รู้จักมะขวิดหวานแล้วเหรอ รู้จักมะขวิดหวานแล้วเตี่ย <laughs> ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิล ปลานิลตัวงามเลย นี่ ปลานิลไซส์หนึ่ง ไซส์หนึ่ง <laughs> เป็นปลานิลนะครับ นี่ จับยากสักหน่อย ต้องใช้ผ้านะครับ ที่จริงต้องใช้ผ้า เนี่ย อันตราย อันตราย นี่ ปลานิลนะครับ งามๆ เลยนะครับ ไซส์กำลังน่านึ่งเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเนาะ หลังจากที่รอคอยกันมาโดนนะครับ ต้องบอมเหยื่อลงไปจักหน่อยนะครับ มันถึงจะเข้านะครับเนาะ เอา โอเค ปลานิลตัวแรกมาแล้วจ้า <laughs> โอ้ ตัวนี้กินบ่ฮู้เรื่องเลยครับ มันเป๋ไปทางขวาเกือบบ่ได้แล้วครับ ไปติดต่ออยู่ทางขวามือนี่นะครับเนาะ โอ้ ตัวเป็นโลอีกแล้วครับพี่น้องครับ ไซส์โล ไซส์โล โอ้โห ปลานิลตัวที่สองครับพี่น้องครับ ตัวนี้กินไส้ไก่นะครับ ตะขอท้ายนะครับผม ไส้ไก่รอกลั่นกับหัวเชื้อมะขวิดหวาน ฝากก็ด้วยครับผม ปลานิลตัวที่สองครับ อยู่ไปลูกมันเนี่ย อื้อหือ บ่เอาครับพี่น้องครับ ฮอดยามมื้อแลงเลยนะครับเนี่ย ยังตามอยู่ครับ ลูกคอกลูกนี้นะครับเนาะ มันวนเวียนเข้ามาหาเบ็ดอีกแล้วครับ อ่ะ เข้าสู่ยามแลงแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่ผมไปไล่ตีลูกคอกนะครับ กัดไปที่เดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ หายเข้าในบ้านมันก็คือป่านะครับ <laughs> มันจะมีป่าอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็บ่ออกมาเลยนะครับ 3 มื้อแล้วครับที่ผมเฝ้าเอาลูกคอกคอกนี้นะครับเนาะ จะเอาออกนะครับ มันกัดพันธุ์ปลาลูกปลานะครับ ปลานิลนี่ตายเป็นเบือเลยครับ แค่คอกเดียวเนี่ยครับ ผมเห็นซากปลานิลอยู่สี่ห้าตัวนะครับ ตัวเป็นโลครับ โอ้ เสียดายปลานิลครับ พี่ทอนมันออกมาปล่อยนะครับเนาะ เอ้า ทั้งปู้นกับปลาตีกันครับพี่น้องครับ ปู้นอะ จังได้ ตายปู้น กินยำปลาไหลดอยอะมะกะ เออ ปลาไหลดอยเหลือก็ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไปกินยำปลาไหลดอย <laughs> โอ้ย อันนั้นกับพรีเซนต์แต่สาวซะดอก แก้วมาลุ้น นี่
บักห่าแดก
ห่าแดกดาก อันยำหยังเงาะ ยำปลาไหล ยำปลาไหลดอย ปลาไหลดอย โอ้ อันนี้น้าดอนก็อุดหนุนไอ้ไส้ไก่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณหลาย นี่ มันๆ มันๆ
เอากันแก้เสียมาถ่ายกล้อง
อันนี้สุดท้ายแล้วนี่ <laughs> จักสิได้ตากอีกมื้อใด <laughs> หมดแล้ว
นี่นะครับ
มันหน้าฝนครับ บ่ค่อยมีแดดปานใด แล้วบัดอีกอย่างหนึ่งผมก็บ่ค่อยมีเวลานะครับ ไผมีโอกาสนะครับ สั่งไว้เลยนะครับเนาะ ไส้ไก่รอกลั่นนะครับ หัวเชื้อมะกรูดหวานสั่งได้เลยนะครับเนาะ เอา ตอนนี้ก็ยามมื้อแลงแล้วนะครับ อยู่กับเสี่ยวคือเก่า นี่ เสี่ยวภูมิ แล้วก็น้าแก้วก็พุ้นละ
ใส่เสื้อก่อน บ่รอ
<laughs> ห่วงรอเลยเถอะหาเด็กดัก
นี่นี่นี่
ค่ำมากอะเนี่ยครับพี่น้องครับ ฝนก็เริ่มบึ้มบั่มบึ้มบั่มมาทั้งพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย
มืดมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนั่งกินกันจะข้าวเดี๋ยวก็พุ่นละครับไปเฝ้าเบ็ดอยู่ทั้งพุ่นละนะครับเนาะ เอาละ ย่างมาดังแก้วเอ้ย หลุด ดึงป่ะ เออ มันกินเป๋อะ เลย ตื่นเช้ากันมากะ เจอแต่ปัญหาครับพี่น้องครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลงไปยักเหยื่อกันครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมต้องมีธุระไปตอนเช้านะครับเนาะ ไป แข่งนะครับ ตกปลาสวายอยู่ บ่อแม่คำนะครับ อ่ะ ลงไปยักเหยื่อกันครับพี่น้องครับ เพื่อได้แต้มเพิ่มนะครับเนาะ เป็นผลสำเร็จครับพี่น้องครับ ผมตามมา4 มื้อนะครับเนาะ โอ้ย กว่าจะได้ครับตัวนี้ อ้าว ดีนี่ <laughs> เสียดายนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายทำนะครับเนาะ เพราะว่ามันถ่ายทำยากลำบากเหลือเกินนะครับ เรือมันก็โค้งเคงนะครับ บ่หยุดอยู่ กับหม่องกับทีนะครับ เพราะว่าลมนะครับ เป็นอุปสรรคในการถ่ายทำมากๆเลย นะครับ แต่ก็ได้ขึ้นมาคือเก่านะครับ นี่ โอ้รุ่นนี้ก็มีซีแหละครับตัว ใส่ซีแหละครับตัวนี้ นะครับเนาะ เอ้า หลังจากที่นำมานะครับ โอ้หลายมือนะครับ ตั้งแต่ผมถ่ายทำคลิปที่แล้วนะครับ หลายมือที่ผมพยายามที่จะเอามานี่ประมาณ4 มือกับมือนี่แหละครับ นะครับเมื่อวานนี่ก็ ไล่มากัดบ่โดนมื้อนี้ นักแก้วก็เลยบอกว่า ลูกคอกนะครับ มา ล่องมาตามขอบนะครับ ขอบอ่าง ผมก็เลยเอาเรือลงเลยนะครับตัดสินใจบ่ต้องทายเลยนะครับ เพราะว่า มันจะได้เฮ็ดหยังสะดวกนะครับ ในการ ล่อปลา ลูกคอกนะครับเนาะ ตีย่ำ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 ไปประมาณชั่วโมงกว่า นะครับกว่าจะได้โตขึ้นมานะครับเนาะโอ้ กัดสองเทือครับ เทือแรกนี่ตบ บ่ถือกโมงเหยื่อซื่อเทือที่สองนี่กุ๊บใส่เหยื่อเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับระบวยเบ็ดติดปากอยู่ นะครับเนาะอ่ะใครสนใจระบวยเบ็ดนะครับ สั่งมาได้นะครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับ ในการตีจิบก็ได้ ตีคอกก็ได้ นะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคอกนะครับ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพี่ท่อนเพิ่นให้เอาออก นะครับ เพราะว่าสังเกตดูปลานิลนะครับ ขาดครึ่งขาดครึ่งขาดครึ่งตัวเบโลนี่เสียดายปลาเพิ่นซื้อมาปล่อยนะครับเพิ่นก็เลยให้เอาออก นะครับเนาะงดดราม่านะครับอ่ะโอเค ผลงานคงจะมีส่ำนี้ในทริปนี้นะครับ กับชะโดตัวใหญ่ๆ ยักษ์ๆ ตัวนี้นะครับ ฮะ ฮู้ สุดยอด อ่ะ โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะบ่มีหยังหวือหวาให้พี่น้องได้รับชมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมจะไปถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันที่ไหนนะครับ ผมในการหาปูหาปลานะครับ ในการทำคลิปแบบไหนนะครับ ผมติดตามกันไว้นะครับ ผม จังได๋คลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่อง Roklankhankong นะครับ ยังไงก็ฝากแชร์ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะครับ ออกหมายทุกครั้ง ขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ See you.